บีจีปทุมยูไนเต็ดตัดสินใจดึงศิวกรเตียตระกูลกลับมาใช้งานแทนก่อนส่งชาวัฒน์วีรชาติไปให้ประจวบใช้ในฤดูกาลหน้า โดยจริงๆแล้วนะครับสัญญายืมตัวของศิวกรเตียตระกูลเนี่ยมันยืมกันมาหนึ่งปีครึ่งซึ่งใช้ไปแล้วครึ่งฤดูกาลแสดงว่ายังเหลืออีกหนึ่งปีแต่ทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดเนื่องจากกำลังจะเสียเฟรดดี้ อัลวาเรสไปพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะดึงศิวกรเตียตระกูลนั้นกลับมาใช้งานเองครับก็เลยฉีกสัญญายืมตัวแล้วก็ดึงเจ้าเฟยเนี่ยกลับมาใช้งานเองกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในถิ่น บี จี Stadium หลังจากเคยอยู่มาหนึ่งเลกโอกาสลงสนามแทบจะนับนิ้วได้เลยครับซึ่งทางด้านของ บี จี ครับก็ตัดสินใจที่จะส่งชาวัฒน์วีรชาติที่เพิ่งลงไปคว้าแชมป์ไทยลีกสองกับชลบุรีเนี่ยไปยืมตัวที่ พี ที ประจวบแทนซึ่งประจวบการเสียศิวกรไปก็เสียกองกลางที่ขึ้นไปเล่นตัวบนได้แต่ก็ได้ชาวัฒน์วีรชาติมาแทนยังไงมันก็คุ้มกับคุ้มครับพอไม่ต้องจ่ายค่าตัวจ่ายแค่ค่าเหนื่อยตามที่ตกลงไว้ยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วแล้วก็เอางบตรงนี้ไปเติมตัวรุกต่างชาติแทนซึ่งในสมการนี้ครับคนที่เสียใจที่สุดก็คือฝั่งของชลบุรีเองนี่แหละที่ก็คงอยากจะเก็บเจ้าอินไว้ใช้ในไทยลีกฤดูกาลนี้แต่สุดท้าย บี จี ตัดสินใจไปแล้วก็ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าการที่ศิวกรกลับไป บี จี คราวนี้เนี่ยจะได้ลงเล่นมากขึ้นหรือไม่แล้วการที่ส่งชาวัฒน์ไปให้กับประจวบแทนแฟนประจวบนั้นจะพอใจเท่ากับตอนมีศิวกรอยู่หรือไม่ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับ